สวัสดีพี่ต่อแล้วก็สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube ของพี่ต่อด้วยนะครับ ผมโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับโอกาสจากพี่ต่อนะครับ ได้มาร่วมแจมนะครับในเพลงดวงเดือนนะครับ ซึ่งเพลงดวงเดือนนี้ก็เป็นเพลงที่ถือว่าได้เขาเรียกว่าจะไม่สมบูรณ์เลยนะครับถ้าไม่มีเสียงกลองของพี่ต่อนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้รับโอกาสจากพี่ต่อได้มาร่วมร้องเพลงนี้ แล้วก็ร่วมเขาเรียกว่าร่วมแจมกับพี่ต่อนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะครับ ก็เชิญรับชมรับฟังนะครับ
สวัสดีครับ เก้ครับ พงษ์พันธ์ประภาสีสุรีนะครับ เป็นคนอัดเบสเพลงดวงเดือนครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับ เพื่อนต่อชวนมา live session เพลงดวงเดือนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ต่อแล้วก็สวัสดีแฟนเพลง channel ของพี่ต่อทุกท่านนะครับ ผมแบงค์รัฐวิทย์อนันต์พรสิรินะครับ เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็คนที่แต่งเพลงดวงเดือนนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่มีโอกาสได้มาพบปะกับทุกท่านในช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ต่อนะครับ ที่ชวนมาร่วมแจมในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ต่อมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติมาอัดกลองในเพลงดวงเดือนให้กับพวกเรานะครับ ก็ผมในฐานะที่เป็นแฟนเพลงของพี่ต่อ แล้วก็เป็นแฟนเพลงของวง Sillyfools นะครับ ก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ครั้งหนึ่งได้ทำเพลงออกมาแล้วเพลงนั้นเนี่ยได้มีเสียงกลองอันทรงพลังหนักแน่นนะครับ แล้วก็ไพเราะสวยงามจากพี่ต่อนะครับ อยู่ในเพลงนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะได้ฟังกันในแบบพิเศษนะครับ ในเวอร์ชั่นที่ทำมาเพื่อช่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังบทเพลงดวงเดือนกันเลยครับ เย้
คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอเป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจาง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที คิดฮอดทุกมือบ่ลืมคำสัญญา สิอวยหาคืนเจ้าอีกบ่โดน ยังห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทนคิดฮอดหลาย วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจาง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจาง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ ฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ
ก่อนอื่นนะครับผมก็เป็นแฟนเพลงของพี่ๆวง Sillyfools มาตั้งแต่ เขาเรียกว่าตั้งแต่เป็นมัธยมตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับผมมีความประทับใจกับ เขาเรียกว่า พอได้เหมือน ครั้งแรกที่เจอพี่ต่อนะครับก็เหมือนเราได้ยินเสียงกลองที่ สดๆจากพี่ต่อครั้งแรกต่อหน้าก็คือมันรู้สึกสะท้านมันรู้สึกแบบ มันสะใจอะครับแล้วก็ มันมีความ มีพลังอะครับผมก็เลย รู้สึกดีใจมากที่ เกิดมาชาตินี้ได้ฟังเสียงกลองจากพี่ต่อ เป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าไปในห้องอัดแล้วก็ไปดูพี่ต่อกำลังซ้อมตีกลองก็รู้สึกประทับใจโมเมนต์นั้นมากคือเราอยากได้ยินเสียงกลองจากพี่ต่อตีที่ตีต่อหน้าแบบนี่ครับพอเข้าไปโอ้โหแบบประทับใจมากผมไม่มีวันลืมเลยครับก็ดีใจมากครับที่ได้เจอพี่ต่อแล้วก็ได้ฟังเสียงกลองที่ไพเราะแล้วก็ สะใจแล้วก็หนักแน่นจากพี่ต่อนะครับก็ ขอให้พี่ต่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานนะครับ
ยังไงก็ขอฝากบทเพลงดวงเดือนไว้ด้วยนะครับก็ขอให้บทเพลงนี้เป็นเพลงที่ส่งผ่านความรักความห่วงใยแล้วก็ความคิดถึงนะครับไปสู่ทุกคนที่ท่านรักนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากไปสุดท้ายนี้นะครับขอฝากอีกหนึ่งบทเพลงนะครับเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลที่2ของโจอี้ภูวศิษฐ์ออกมานะครับซึ่งแน่นอนว่าเพลงนี้ก็จะได้ยินเสียงกลองอันทรงพลังหนักแน่นแล้วก็ไพเราะสวยงามจากพี่ต่อเช่นเคยนะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
เอาละครับถึงตาผมพูดบ้างนะครับเมื่อกี้ขึ้นมามีความในใจของโจอี้แล้วก็ของคุณแบงค์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมต้องขอขอบคุณทั้ง3คนที่มาร่วมแจมเพลงนี้ก่อนนะครับแต่เท่าที่ฟังทั้ง3คนพูดมาไม่ใช่ทั้ง3คนเพราะเก้เพื่อนผมเนี่ยมันพูดน้อยเอาทั้ง2คนคือทั้งคุณโจอี้กับคุณแบงค์มึงพูดเสมือนกับว่าเป็นเพลงกูเองอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นเพลงมึงกูต้องขอขอบคุณมึงที่ให้กูไปมีส่วนร่วมกับเพลงนี้แต่เท่าที่ดูมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะฟังไปฟังมาเหมือนเพลงกูแล้วกูเชิญมึง มาร่วมเล่นไม่ใช่นะครับขอฝากบอกถึงทุกๆคนด้วยว่าเพลงดวงเดือนเป็นเพลงที่น้องแบงค์เป็นโปรดิวเซอร์และเป็นคนแต่งส่วนคนที่ร้องคือน้องโจอี้มีผมได้เข้าไปร่วมบันทึกเสียงกลองให้กับเพลงนี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อเก้พี่เก้เนี่ยที่เล่นเบสอัดเพลงนี้ครับคือเรียนห้องเดียวกันตอนนั้นมีผม พี่เก้ พี่โอมที่เล่นเปียโนให้กับ Body Slam พี่ออฟ Big Ass นะครับนั่นแหละที่เรียนห้องเดียวกัน แล้วอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกครับ คือความในใจของมึงสองคนน่ะ ขออนุญาตพูดคำนี้ มึงจะอวยกูไปไหน เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่า โอ้โห มาตีให้ช่องพี่ต่อ มึงต้องอวยพี่ต่อนะคือถือซะว่าคนที่ดูอยู่ก็ทำใจให้สบายคือ คิดซะว่า อวยลุงคนหนึ่งแก่ๆคนหนึ่งให้มีกำลังใจชุ่มชื้นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคือ ผมจะพูดแบบนี้คือมันอยู่ในช่องกูอ่ะไม่อวยกูแล้วจะไปอวยใคร แต่เอาเป็นว่ากูก็ละอายใจเหมือนกันที่อวยกูขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกๆคน เอาเป็นว่าเพลงนี้ดวงเดือนเนี่ยผมว่าความหมายดี ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ครับ ให้เพลงนี้มันแทนความรู้สึกที่เราจะห่วงใยซึ่งกันและกัน ฟังเพลงนี้ขอให้มีความสุขครับ ไหนๆผมเชิญน้องโจอี้มา ยังไงฝากติดตามว่าผมจะมีอีกหนึ่งบทเพลงที่ให้น้องโจอี้มาร่วมแจมกับผมครับ ยังไงฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ